เยอะพอสมควรเหมือนกันประมาณ 10,000 กว่าราย 10,000 กว่าคนนี่นะครับก็แบ่งเป็นทั้งชาวพม่าชาวลาวชาวกัมพูชาสามสัญชาตินะครับแต่คนที่มาทำงานในพื้นที่แห่งนี้ที่เยอะที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นชาวพม่าถึง 7,000 กว่าคนนะครับคุณสุชาติ
ครับ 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 ส่วนใหญ่ก็คือผู้ใช้แรงงานนี่แหละฮะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งตอนนี้ทางพมจ.นะครับก็ ร่วมในส่วนร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดนะครับก็มีการสรุปข้อมูลถึงสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการค้ามนุษย์
ครับ
ตั้งแต่ปี 54 มาจนถึงปี 56 นี้นะครับ
ครับ
จากการสำรวจปีล่าสุดปี 56 นะครับพบว่าในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทราในช่วงปีที่ผ่านมาก็มีการออกตรวจตราแล้วก็ควบคุมพื้นที่เสี่ยงอย่างจริงจังนะครับอย่างต่อเนื่องกัน
อืม
แล้วก็มีการร่วมมือร่วมใจกันกับทุกภาคส่วนในจังหวัดเพื่อที่จะช่วยกันป้องกันแก้ไขปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับก็ทำให้สถานการณ์เกี่ยวกับการร้องเรียนในเรื่องของการค้าประเวณีไม่ว่าจะเป็นร้านคาราโอเกะซึ่งที่ผ่านมามีการตรวจสอบพบว่ามีการเปิดร้านคาราโอเกะเยอะมากครับโดยเฉพาะในส่วนของอำเภอเมืองฉะเชิงเทราแล้วก็ในส่วนของอำเภอบ้านโพแก่งยาว
ครับ ครับ อืมครับ
ตอนนี้ในส่วนของอำเภอเมืองนั้นมีจำนวนที่ลดลงนะครับในการเปิดร้านคาราโอเกะ
ครับ
ครับก็คือเป็นการค้าประเวณีที่ผ่านมามีการร้องเรียนว่ามีการค้าประเวณีในร้านคาราโอเกะนะครับอำเภอเมืองตอนนี้ลดลงแล้วแต่กลับพบว่าในส่วนของอำเภอบ้านโพอำเภอแปลงยาวแล้วก็พนมสารคามตอนนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
อ๋อ
สามอำเภอนี้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ครับ
และก็มีการรวบรวมข้อมูลตั้งแต่เดือนตุลาคมเมื่อปี55ที่ผ่านมาจนถึงเดือนเมษายนปี56นะครับก็มีการลงพื้นที่เพื่อที่จะตรวจสอบร้านคาราโอเกะอยู่ทั้งหมด4ร้านด้วยกัน
ครับ ครับ
พบว่ามีผู้กระทำความผิดตามพรบค้าประเวณีทั้งหมด39รายด้วยกัน
โอ้39รายไงฮะ
39รายนะครับแล้วก็พบผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์อีกทั้งหมด5รายซึ่งก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างด้าวนะครับ
ครับ อืม ครับเอาละฮะเมื่อสักครู่นี้ต้องย้อนครับ
แล้วทีนี้ เรามาพูดในเรื่องของการแก้ไขปัญหากันบ้างนะครับว่าจะช่วยกันป้องกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับอย่างที่บอกไปการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลากหลายหน่วยงาน
ครับ ครับ ครับ
ก็มีการจัดประชุมกับคณะกรรมการและอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยกันทำแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ของแต่ละจังหวัดนะครับว่าแต่ละจังหวัดมีปัญหาที่โดดเด่นในเรื่องใดในเรื่องของการค้ามนุษย์และหยิบยกมาช่วยกันแก้ไขนะครับก็มีการทำแผนร่วมกันก่อนแล้วก็นำมาประมวลแล้วก็มาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งในส่วนของส่วนกลางก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับคุณสุชาติ
ครับเอาละฮะนี่ก็แนวทางในการป้องกันหลายหน่วยงานนะฮะแถวดูครับก็คงจะแก้ไขได้นะฮะคุณวัช
ครับ ครับ
ครับ
ราครับ
อืม
สัปดาห์หน้าครั้งต่อไปไปที่ไหนครับ
ครั้งต่อไปจะลงพื้นที่ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็สงขลาครับ2 จังหวัด
อ๋อ ครับ
เอ๊ะทำไมต้องไปที่นครศรีกับสงขลา
นครศรีธรรมราชกับสงขลาก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการค้ามนุษย์เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็จะไปติดตามปัญหาเช่นเดียวกับจังหวัดต่างๆที่เราได้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ครับคงเกาะติดภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความ
ครับ ครับ
มั่นคงของมนุษย์ที่นครศรีกับสงขลานะฮะวันที่เท่าไหร่นะครับ
ครับวันที่ 18-19 ครับมิถุนายนเดือนหน้าครับ
ครับเอาละฮะ
อ๋อครับ
แล้วก็วันที่ 25 มิถุนายนเป็นจังหวัดสมุทรสาครก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีปัญหาในเรื่องของ
อ๋อนี่ใกล้เข้ามาหน่อย
แรงงานต่างด้าวมาทำงานเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
ครับเอาละขอบคุณมากครับคุณวัชราครับ
อา นะฮะ ครับ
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 ครับคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
วัชราตาคำผู้สื่อข่าว Komchadluek เกาะติดนะฮะสถานการณ์เรื่องของการค้ามนุษย์แนวโน้มสูง
ครับ ครับคืออย่างนี้คุณสุชาติ
ครับ
ผมประเมินคร่าวๆนะ
อืม
การละค้าบริการทางเพศแถวแถวสระแก้วก็ดีแถวฉะเชิงเทรา
ครับ อืม
น้อยมาก
น้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของแรงงานการค้าแรงงาน
อืม ครับ
ทำงานในโรงงานอะไรประมาณนี้นะครับส่วนการค้าบริการทางเพศจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อหญิงชาวกัมพูชาหรือชาวต่างด้าวเนี่ยเข้ามาแล้วบรรดาพวกนายหน้านะครับก็จะนำตัวพวกเหล่านี้แหละ
ครับ อ่า ครับ เออ
ไปค้าบริการแถวๆพื้นที่ที่ติดกับทะเลหรือประมงอ่ะพูดง่ายๆ
อ๋อ ครับ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาคร
อืม
สมุทรสงครามชลบุรี
อืม
สุราษฎร์ธานี
ครับ
หาดใหญ่เป็นต้นอันนี้คือเป็นแหล่ง
แหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว
อันนี้ข้อที่ 2นะ
ครับครับ
ข้อที่3ก็คือว่าแหล่งบรรดาขอทาน
อืม
ขอทานนี่จะไปไหนขอทานจะไปแถว
สะพานลอย
พื้นที่ชายประมงได้ไหมไม่ได้ ขอทานก็ต้องเข้าไปที่เมืองหลวง
ครับ
นะครับเมืองใหญ่ๆอย่าง
ที่เป็นชุมชน
ถูกต้องนะครับเพื่อที่ว่าไปขอสตุ้งสตังค์จากผู้ที่คนไทยเรา
อืม อืม
อ่อนโยนไงใจบุญ
ใจบุญ ครับ
นะอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆนะครับที่
อาศัยความใจบุญของคนไทยนี่แหละพอไปเห็นเด็กถ้าไปตามสะพานลอยท่านผู้ชมหลายๆคนนะพอเข้ามา
ครับ ครับ
ตามตัวแหล่งท่องเที่ยวตามเมืองโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะ
ครับ
บนสะพานลอย
ครับ
ก็จะมีแบบเหมือนกับทำตัวเป็นแม่
อืม
นะฮะเอาเด็กนี่มานั่งตัก
ครับ
เรียกว่าเรียกความสงสารไง
อืม
โอ้ยเราไปเห็นปุ๊บโอ้ยเด็กทำไมผอมจังตัวดำดังมอมแมมจัง
นะ แต่ว่า ครับ
ให้ตังค์สักหน่อย
อืม
วันหนึ่งมากกว่าเงินเดือนคุณจิรเดชหรือผมอีกนะ
วัน คน เดินผ่านให้บาทหนึ่ง2 บาทบางคน 5 บาทโอ้วันหนึ่งได้เป็นพันนะ
ครับ อืม ครับ โหนี่รายได้มากกว่าผมหลายเท่าเลยนะ
ผมมีเมื่อก่อนนี้บ้านผมอยู่บางลำพูไง
ฮะ ครับ ครับ
ฝั่งตรงข้าม
อืม
บ้านผมอยู่ติดบางลำพูเลยนะถนนเส้นใหญ่เลยนะ
ครับ อ่า
ผมก็เห็นคุณยายอยู่คนนั่งขอทานทั้งวันเลย
ครับ ครับ
ตกเย็นผมก็ไปเยอะหน้าไปดู
อืม
อ้าวแท็กซี่มารับ
อ่า
ผมก็ไปสอบถามได้ความว่าไงรู้ไหม
ครับ
ยายคนนี้มีสตังค์นะ
อืม ครับ
ขอทานวันได้วันละเป็นพันโอ้โห
มากกว่าผมเหรอ
เป็นพัน
งั้นผมไปขอทานพรุ่งนี้ละ
<chuckles>
เรื่องแรงงานนะครับสำหรับท่านผู้ชมต้องติดตามนะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดสงขลาเดือนหน้านะครับว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนกับภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ ครับ
ไปเรื่องของยาเสพติดกันบ้างฮะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เลขาธิการปปส.พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญบอกล็อตใหญ่ที่สุด 4 ล้านเม็ด
ครับ
กับยาไอซ์อีก 60 กิโลกรัมอันนี้ดูแล้วน่ากลัวที่สุดนะฮะ
ครับ
แต่วันนี้น่ากลัวมากกว่าที่สุด
อืมยังไงครับ
นะเพราะว่าแม่ทัพภาคที่3บอก4 เม็ดไอ้ 4ล้านเม็ดเนี่ย
4 ล้าน จิ๊บจิ๊บอ๋อครับ
ชิวๆชิวๆจิบจิบ
ครับ
แม่ทัพภาคที่3บอกพลโทปรีชาจันโอชานะครับ บอก ตอนนี้มียาบ้าที่จ่อนะฮะจ่อตามแนวตะเข็บชายแดน3จังหวัดทางภาคเหนือ
จอ อืม ครับ
100 กว่าล้านเม็ด
โอ้โหท่านรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ามีค่ะโอ้โหเป็นระดับแม่ทัพภาคที่
นิสัยข่าวอ่ะ อ้าว
3อย่างน้อยๆ สายข่าว
เหรอ
นะฮะหน่วยข่าวต้องรายงานท่านมาแล้วเพราะว่า
อืม อ๋อ
ไม่เช่นนั้นแล้วท่านคงไม่กล้าพูดหรอกเพราะว่าที่บอกไม่ต่ำกว่า100 ล้านเม็ดเนี่ย
ครับ
ที่จะทะลักเข้ามาเพราะว่าตามแนวชายแดน3จังหวัด บอกว่าเขาไปตรวจสอบแล้ว
ครับ
มีโรงงานที่ผลิตยา
อืม
นรกนี่นะยาบ้าเนี่ย
อืม
11 แห่ง
ครับ
แล้วท่านบอกว่าตอนนี้ ขบวนการค้ายา แทนที่จะขนจากเหนือ
ครับ
มาภาคเหนือตอนล่าง
ครับ
มาภาคกลางเปลี่ยนเส้นทางแล้วไปทางลำน้ำโขง
อ๋อ
ไปทางลำน้ำโขงไปเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับผม ครับ
มาที่พักที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
มาพักตามจังหวัดปริมณฑล
ครับ
โอ้โหคุณจิรเดชฟังแล้วน่ากลัวทีเดียวแต่ว่าที่น่ากลัวกว่านี้อีกฮะ
นะ
เพราะว่าคือจะมียาไอซ์เนี่ย นำหน้าแซงยาบ้าควบคู่ในขณะนี้ตีคู่กันมาเลย
ควบคู่มาด้วย ครับ ก็ ครับ
ถ้าวิ่ง100 เมตรนะ
อ่า
ต้องใช้แบบ
เบียดกันเลย
เบียดกันเลย
อ่ะนะครับผมไม่เข้าใจไง
ครับ
สักนิดหนึ่งแล้วกันนอกเรื่องหน่อยนะครับว่าไอ้เจ้ายาบ้าก็ดียาไอซ์นี่ก็ดีนะฮะ
ครับ ครับเด ครับ
ผลิตตามตะเข็บชายแดนทั้งสิ้น
ครับ
นะครับผมไม่รู้ว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ
เขาส่งเสริมเป็นโอท็อปเขาหรือเปล่า
โอ้สินค้าโอท็อปเลยอ่ะ
<laughs> เออ นี่ไง
โอ้นี่คุณจิรเดชคิดได้นะ
ส่งเสริมผลิตกันจังเลยแล้วเขาก็ไม่เสพกันนะส่งมาขายบ้านเรา
ฮะ เขามีนะมี
บ้านเรานี่ไอ้คนเสพก็ฉลาดก็เสพกันอยู่นั่นแหละนะครับปัญญานิ่มกันเป็นแถวเลยตอนนี้ฮะ
ครับ ไม่ใช่น่าห่วงน่าห่วง
เออ
พอลักษณะแบบนี้นะเขาวิเคราะห์แบบนี้แม่ทัพภาคที่3วิเคราะห์คือไอ้11โรงงานเนี่ยที่เขามีการสร้างโรงงาน
ครับ เออ
เนี้ยทั้งหมด3 โรงงานนะครับ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ใช่จังหวัดเรานะที่เขาผลิตนะ
ครับ
ติดกัน
ติดกันนะฮะ
ติดกันเพราะว่ามีอยู่3กลุ่มหลักๆนะ3กลุ่มหลักๆที่ทางทหารเนี่ยเขาเพ่งเล็งบอกน่าจะ
ครับ
เป็นแนวที่กลุ่มเหล่านี้หรือเปล่าที่ไปสร้างโรงงาน
ครับ อืมครับ
แล้วก็ผลิตยาบ้า
ครับ
นะฮะแต่ว่าที่พูดถึงยาไอซ์เนี่ย
ครับ
แม่ทัพภาคที่3วิเคราะห์ไง
ครับว่าไงฮะ
เพราะว่าตอนนี้ นะฮะแนวโน้มของยาไอซ์จะเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
คนบ้านเราติดอยู่ประมาณ 70,000 คน
ฮะ
70,000 คนเสพยาไอซ์เนี่ย
ไม่จริงหรอกอันนี้แม่ทัพภาคที่3พูดเหรอ
เอา โอ้ยคุณเอาอย่างน้อยๆต้องเอาข้อมูลของทหาร
ให้ผมเถียงเลยนะไม่ใช่แล้วผมว่าท่านได้ข้อมูลมาผิดอ่ะ
ฮะ
เออ
เฮ้ยอันนี้หน่วยข่าวเลย
เหรอ
หน่วยข่าว
ไปได้ข้อมูลจากไหน
เอาก็บอกว่าหน่วยข่าว
รายงานท่านผบ.ทบ.ไว้ยัง
อันนี้โอ้โหพี่ชายเหรอ
อ๋ออ่ะอ่ะ
เอาไม่เป็นไรฮะ
<laughs> ครับอ่ะ
ตามข้อมูลของทหารดีกว่านะครับ
ครับอ่ะ
ก็บอกว่ามีผู้เสพเนี่ย 70,000 คน
ครับ
แต่อีก5 ปีข้างหน้าท่านผู้ชม จะมีการเสพ 500,000 คน
อือหือคุณก้าวกระโดดแล้วนะ
เอาก็7 เท่า
อืม
แม่ทัพภาคที่3บอก7 เท่า
ครับ
อย่าไอ้นะ
อืม
น่ากลัวไหม
น่ากลัวน่ากลัวมากนะฮะ
นี่อันนี้เฉพาะสถิตินะครับแต่ถ้าไปที่ปทุมธานีอันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่น่านำเสนอสักนิดหนึ่งเพราะว่าที่จังหวัดปทุมธานีผู้ว่าราชการจังหวัดคุณสิริพงษ์หานตระกูลผู้การจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจตรีสมิทมุกดาสนิทวันนี้เปิดโครงการแล้วฮะชุมชนเข้มแข็งตลาดสี่มุมเมืองต้านภัยยาเสพติดนะครับมีการตรวจ
ครับ ครับ ครับ
ผู้ใช้แรงงานนะครับสุ่มตรวจเรื่องของสารเสพติดเนี่ยกว่า 2,000 ราย
อ๋อ
นี่เขาทำเป็นประจำทุกปีนะ
ครับ
ถ้าชุมชนบ้านเราเข้มแข็งผมเชื่อว่ายาเสพติดไม่ก้าวก่าย
ครับ
นะเอาช่วงนี้พักสักครู่ไหมฮะคุณจิรเดช
อืม ครับดีครับ ครับ
ช่วงหน้านะครับ ครับจะไปที่ไหนนะฮะที่นครปฐม
อ้าวแล้วเรื่องรื้อตึกล่ะ
ครับ เอาตึกเอาไปเบรกพักสักครู่ดีกว่า
พักสักครู่ก่อนดีกว่าครับครับ
ครับ